สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถยนต์มือสองภาคใต้นะครับ คลิปนี้มีรถมานำเสนอ Isuzu D-Max รุ่น SLX Cab เกียร์ธรรมดา เครื่องดีเซล 2,500 cc มีเทอร์โบโรงงานตัวท็อปสุดปี 2006 รถสีสวยพอได้ครับหน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีแชสซีสวยเดิม ไม่มีผุไม่มีดาม ล้อแม็กเดิมๆทั้ง4เส้นอย่างดีขับได้อีกยาวเลยครับ เบรก ABS ภายในสะอาดเบาะไม่ขาดกระบะสวยมีไลเนอร์ แอร์เย็นๆกระจกไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเครื่องเสียงมีฟัง ภาษีปี 66 รถสวย พร้อมใช้งานเล่มเอกสารพร้อมโอน รถทะเบียนบท640 กาฬสินธุ์ สนใจจริงโทรคุยอย่างเดียวครับ ขายเงินสดและผ่อน ราคาขาย 119,000 บาทครับ ซื้อใช้เองราคานี้คุ้มๆเลยครับ รถอยู่ตำบลบ้านใต้จังหวัดกาญจนบุรี เบอร์โทรนะครับ 0802619756 ห้ามโอนเงินมัดจำใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะได้เห็นรถด้วยตนเองนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณาเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ